รงค์ธนศรีลังกูลนะคะ และสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวบริหารการศึกษา ห้อง2ทุกคนค่ะ วันนี้พวกเรานะคะเป็นคณะอนุกรรมการนะคะที่ได้ไปศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะจากต่างประเทศมาค่ะ ซึ่งพวกเราเนี่ยก็จะได้ร่วมกันอภิปรายนะคะในนโยบายสู่อนาคตในการยกระดับคุณภาพไทยสู่ความเป็นสากลค่ะ หลักๆแล้วพวกเราเนี่ยได้นโยบายหลักๆก็คือ3นโยบายนะคะ ซึ่งนโยบายแรกนะคะก็คือนโยบายเกี่ยวกับการพัฒนาครูค่ะ จะเริ่มจากการคัดเลือกครูนะคะ โดยครูเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เก่งนะคะ เป็นหัวกะทิระดับประเทศนะคะ ที่ได้มีความเก่งเนี่ยตั้งแต่1ถึง3นะคะของประเทศเพื่อที่จะได้คนที่เก่งๆนะคะ อยู่ในระบบเยอะๆ เด็กของเราเนี่ยจะได้รับการพัฒนาทำให้เด็กของเราเก่งนะคะ ส่วนข้อที่2นะคะในนโยบายแรกที่การพัฒนาครูนะคะเราก็จะมีการพัฒนาวิชาชีพครูค่ะ เพื่อผลิตครูอย่างมีมาตรฐานและก็ต่อเนื่องนะคะ ส่วนนโยบายต่อมานะคะในการพัฒนาครูก็จะมีการจับบัดดี้ครูค่ะจากในเมืองไปยังต่างอำเภอนะคะ เพื่อให้ครูเนี่ยมีการกระตือรือร้นแล้วก็พัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาค่ะแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้วยจากโรงเรียนหนึ่งไปยังโรงเรียนหนึ่งนะคะ โดยเราเนี่ยจะสับเปลี่ยนครูทุกๆ3ปีค่ะ
ครับลำดับต่อไปนะครับก็คือการพลิกโฉมนะครับปฏิรูปการบริหารจัดการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ โดยต้องยึดหลักว่ากระทรวงศึกษาธิการต้องเป็นองค์กรอิสระนะครับ ปราศจากการเมืองที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เพราะเราจะเห็นว่านโยบายของเราเนี่ยที่พูดติดปากก็คือเป็นนโยบายรายวันนะครับ เปลี่ยนตามหัวของเราไปเรื่อยนะครับพรรคนี้มาเป็นก็ได้นโยบายมาเพิ่มพรรคนี้มาเป็นก็ได้นโยบายมาเพิ่มนะครับ ส่วนถัดไปนะครับก็คืออัตราส่วนของครูต่อนักเรียนนะครับ1ต่อ15 คนนะครับ คือการเพิ่มจำนวนครูให้เพียงพอต่อการดูแลนักเรียนนะครับ แล้วก็ลำดับถัดไปนะครับก็จะมีโครงการที่ชื่อว่า 1 โรงเรียน 1 ครูต่างชาตินะครับ เข้ามาส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนอาจจะคัดเลือกแบบดีหน่อยที่เป็น native speaker นะครับ โดยอาจจะมี การกำหนด อัตราของครูต่างชาติ อย่างเช่นขั้นตอนแรกจะบังคับให้มีทุกโรงเรียนนะครับ หรืออาจโรงเรียนใหญ่อาจใช้จำนวนนักเรียนมาเป็นตัวกำหนด อย่างเช่น นักเรียน 100 คนครูต่างชาติ 1 คน 200 คน ครูต่างชาติ 2 คนแบบนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ เป็นหัวหลักในการพัฒนาก็คือการประเมินผลงานของผู้อำนวยการอย่างเข้มข้น เราจะไปในทิศทางไหนต้องผ่านผู้อำนวยการเป็นผู้กำหนดนะครับ ถ้าหัวไม่ส่ายหางก็ไม่กระดิกนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องคัดเลือกผู้อำนวยการนะครับ ไปโรงเรียนใหญ่นะครับ ถ้าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนไม่ตอบสนองจากนโยบายของเขต หรือนโยบายของกระทรวงนะครับ ผู้อำนวยการก็ต้องกลับไปอยู่ที่เดิมก็คือกลับไปอยู่โรงเรียนเล็ก ถ้าสามารถพัฒนาตนเองจากโรงเรียนเล็กได้ก็กลับขึ้นมาใหม่อย่างนี้นะครับ เป็นการพัฒนาผู้บริหารนะครับ แล้วก็ไม่ให้ผู้บริหารอยู่ที่เดิมเป็นเวลานานนะครับ ต้องสับเปลี่ยนโรงเรียนกันไปเหมือนผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงของเราที่ อยู่ 2 ปีแล้วปรับอาจจะใช้รูปแบบของอบจโมเดลที่เห็นกันอยู่ทุกวันนี้ก็คืออบจโคราชนะครับ ซึ่ง เราจะเห็นได้ว่า 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับอบจโคราชนะครับ ทุ่มงบประมาณ คาดว่ามหาศาลนะครับ ในการสร้างคุณภาพผู้เรียนและผมเห็นว่ามันตอบโจทย์ เพราะว่าจำนวนนักเรียนในองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ในทางกลับกันคือโรงเรียนสังกัด มัธยมศึกษาค่อยๆ ลดลงลดลง อันนี้ก็เป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศ อาจจะใช้จังหวัดในการ ใช้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการพัฒนาจังหวัดของตนเองไม่ขึ้นอยู่กับส่วนกลาง เพราะว่า ได้รับการพัฒนาที่ ไม่เท่าที่ สมควรที่จะได้รับการพัฒนานะครับ ต่อไปครับ
ค่ะนโยบายที่ 3 นะคะก็คือหลักสูตร ที่ตอบโจทย์ผู้เรียนค่ะ อย่างแรกค่ะเราจะต้องทำ MOU กับผู้ปกครองและก็นักเรียนนะคะ ให้ทราบถึงความสำคัญสิ่งที่ควรจะรู้โดยทำให้เป็นรูปธรรมค่ะ และในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ จะให้นักเรียนเลือก มีวิชาหลักก็คือไทยคณิตวิทย์อังกฤษที่ทุกคนต้องเรียน และมีวิชาเลือกเสรีตามความถนัดความชอบของนักเรียนค่ะ ก็ทั้งหมดก็เป็นนโยบายของกลุ่มที่ 3 ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ